ไม่ทราบว่าวันนี้ไปใช้ชีวิตกันแล้ว เจออุปสรรคมากหรือเจออุปสรรคน้อยกันละโยม ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ดีนะว่าคนที่มีบุญมาก เขาจะมีอุปสรรคชีวิตน้อย ส่วนคนที่มีบุญน้อย เขาจะเจออุปสรรคชีวิตมาก แต่อาตมาลองมานั่งพิจารณาอีกลึกลงไปอีกสักชั้นหนึ่งนะว่า คนที่มีบุญเก่ามาก เขาจะเจออุปสรรคชีวิตน้อย ส่วนคนที่มีบุญเก่าน้อย เขาจะเจออุปสรรคชีวิตมาก ส่วนคนที่มีบุญใหม่มาก ต่อให้เขาเจออุปสรรคชีวิตมาก แต่เขาได้ใช้ความเพียรพยายามใช้สติแก้ปัญหาอุปสรรคนั้นได้มาก ส่วนคนที่มีบุญใหม่น้อย ต่อให้เจออุปสรรคชีวิตน้อย แต่เขาก็จะไม่ได้ใช้ความเพียรสติปัญญาแก้ปัญหาอุปสรรคชีวิตมาก ลองพิจารณาลึกลงไปซิว่า ถ้าวันนี้เราเจออุปสรรคมาก แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะบุญเก่าของเราน้อย แต่บุญใหม่ของเราต้องมาก ด้วยการใช้ความเพียรพยายามใช้สติแก้ปัญหาด้วยปัญญา เพื่อปัญหานั้นจะไม่ซ้ำรอยอีกในวันพรุ่งนี้ ส่วนคนที่เจออุปสรรคในวันนี้น้อย แสดงว่าบุญเก่าเขาอาจจะมาก แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ใช้ความเพียรพยายามมาก ไม่ได้ใช้ปัญญาแก้ปัญหา บุญใหม่ที่เขากำลังทำก็คงไม่ได้มาก ดังนั้นวันนี้เป็นตัวแปรสำคัญ บุญเก่าก็มีความสำคัญที่ทำให้ชีวิตสบายในวันนี้ แต่บุญใหม่ก็มีความสำคัญที่จะทำให้ชีวิตสบายในวันหน้า วันนี้จะเจออุปสรรคชีวิตมากหรือน้อย ก็ขอให้ใช้สติใช้ปัญญาแก้ปัญหา นั่นแหละคือบุญใหม่ที่สำคัญ ส่วนบุญเก่า บาปเก่าเขาก็ให้ผลของเขาไป จึงเจออุปสรรคชีวิตมากบ้างน้อยบ้าง แต่ละคนก็คงไม่เท่ากัน แต่ขึ้นอยู่กับใคร จะอาศัยบาปเก่าในการสร้างบุญใหม่ได้มากกว่ากันเท่านั้นเอง ส่วนบุญเก่าของคนบางคนก็อาจทำให้คนบางคนประมาทและต้องไปรับอุปสรรคมากในอนาคตข้างหน้า เพราะมีบุญน้อยที่ไม่ได้ทำบุญในปัจจุบันนี้ก็ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ชีวิตทุกๆคน วันนี้กลับบ้านแล้ว ขอให้มีความสุขกับครอบครัว กับการเจริญสติรู้ลมหายใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สวดมนต์ไหว้พระ ทำความดีในแต่ละวัน ให้จบไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่ต้องแบกภาระทางจิตใจ ข้ามคืนเป็นทุกข์ข้ามวัน ขอเจริญพร